ถ้าไม่อยากหมดตัวในตลาดหุ้น อย่าเลือกหุ้นด้วย สาม วิธีนี้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของการลงทุน ช่องที่จะทำให้การลงทุนของคุณนั้นมีกำไร ในวันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์การลงทุนนะครับ และมุมมองในการลงทุนของผมนะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองในการลงทุนซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อทำให้การลงทุนของคุณนั้นเนี่ยมีเขี้ยวเล็บเพิ่มมากขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดเรามีความรู้มากนะครับ การทำกำไรของเราเนี่ยมันก็จะมากตามไปด้วย จริงไหมล่ะนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็มีเรื่องราวดีๆ จะมาแบ่งปันนั่นก็คือ ถ้าไม่อยากหมดตัวในตลาดหุ้น อย่าซื้อหุ้นด้วย สาม วิธีนี้ การเลือกหุ้นในตลาดหุ้นนะครับก็มีความสำคัญนะครับ หลายๆคนนะครับก็มีวิธีการเลือกสรรเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ว่า สาม วิธีที่ผมจะพูดถึงนี้นะครับ เป็นวิธีการเลือกหุ้นเนี่ยที่มีความเสี่ยงเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ และคุณนั้นเนี่ยอาจจะติดดงติดดอยได้นะครับ และคงไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าคุณเนี่ยจะไปได้หุ้นต้นเทรนได้นะครับ เพราะว่า สาม วิธีนี้นะครับนอกจากจะทำให้การลงทุนของคุณมีความเสี่ยงที่สูงแล้วนะครับ อาจจะทำให้คุณเนี่ยขาดทุนอย่างหนักได้ด้วยนะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าทั้ง สาม วิธีนี้เนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะใช้แล้วได้กำไร บางคนเนี่ยอาจจะขาดทุนนะครับ แต่ว่าเป็นวิธีที่มีความเสี่ยงนะครับ ซึ่งคนที่เขาใช้แล้วได้กำไรนะครับ ก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยมีระเบียบวินัยในการลงทุน และก็มีการวางแผนเอาไว้นะครับเอาละครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีวิธีไหนกันบ้างนะ เออ จะเป็นวิธีที่เราเนี่ยใช้กันอยู่หรือเปล่านะครับ วิธีแรกนะครับ นั่นก็คือซื้อตามข่าวนะครับ อ้าว ทำไมล่ะนะฮะ ว่าซื้อตามข่าวแล้วเนี่ยมีโอกาสที่เราเนี่ยจะติดดอยและไม่ได้หุ้นต้นเทรนได้นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องคิดกันก่อนนะครับว่ากว่าที่ข่าวที่จะมาถึงเรานี้นะครับ แหมมันผ่านอะไรมาแล้วบ้างนะ ถ้าเกิดเราเนี่ยนะครับเป็นคนวงในนะ เออ แล้วเราก็รู้ว่าเฮ้ยบริษัทของเราเนี่ยนะครับ แหมมันจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไร มันจะมีผลกำไรเป็นยังไงนะครับ เราก็ซื้อเก็บเอาไว้ไปหมดแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าซื้อหุ้นน่ะตุนเอาไว้หมดแล้วนะสินะครับ แล้วพอเราเนี่ยนะครับ แหมอยากจะให้ราคาหุ้นมันวิ่งนะครับ แหมเราก็ตีข่าวออกไปนะครับ ว่าเฮ้ยบริษัทเรานะจะเกิดอันนู้นอันนี้อันนั้นนะครับ แหมและข่าวหุ้นต่างๆ กระทู้ต่างๆนะ ก็เริ่มเมาท์มอยนะครับ และตอนนั้นแหละนะครับที่เราเนี่ยก็ได้ยินข่าวเหมือนกันนะครับ และเราก็อาจจะกระโจนเข้ามาในหุ้นตัวนี้นะครับ ซึ่งณตอนนั้นนะครับ แหมเจ้าของหรือคนที่รู้อยู่แล้วนะครับ แหมเขาก็รินขายออกไป มีโอกาสนะครับที่เราเนี่ยนะจะติดดงติดดอยได้นะครับ แต่ถามว่าข่าวดีๆมีไหมนะครับ มันก็มีเหมือนกันนะครับที่แบบว่ามีข่าวดีแล้วราคาหุ้นเนี่ยมันก็วิ่งขึ้นไปนะครับ แต่ว่านะครับคุณเนี่ยจะไม่มีทางได้หุ้นต้นเทรนเลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเหล่าบรรดา insider หรือว่าคนที่รู้ข่าวก่อนคุณนะครับ เขาก็เก็บสะสมมาหมดแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับการเลือกหุ้นโดยวิธีนี้เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับ ไปดูวิธีการซื้อหุ้นแบบต่อไปกันหน่อยนะครับ นั่นก็คือซื้อตามความนิยมนะครับ อ้าว ซื้อตามความนิยมคืออะไรนะครับ ในการซื้อขายหุ้นนะครับเราจะเห็นนะครับช่องที่แบบว่า most active by volume นะครับหรือ value นะหรือว่าจะเป็นหุ้นที่มีกำไรสูงสุดกำไรต่ำสุดนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมันก็เป็นหุ้นนะที่ได้รับความนิยมเนี่ยเรียกได้ว่าได้รับความนิยมมาแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับมันจะเกิดการไล่ราคานะหรือว่าการเทของหนักๆนะครับถามว่าเข้าไปณตอนนี้เนี่ยมีโอกาสได้กำไรไหมก็มีเหมือนกันนะครับแต่มีความเสี่ยงที่มากกว่านะครับเพราะว่าหุ้นตัวนั้นเนี่ยนะครับมันถึงเวลาวิ่งแล้วนะมันไม่ใช่เวลาช่วงสะสมนะครับดังนั้นเนี่ยคุณจะเข้ามาในตอนที่เขาเนี่ยนะครับแหมราคาเนี่ยมันแรลลี่นะครับและแล้วนะครับโอกาสที่มีคนต้นทุนต่ำๆนะครับแล้วเขาเนี่ยจะขายทำกำไรออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะมีสูงตามไปด้วยนะครับซึ่งบางทีเนี่ยคุณอาจจะได้กำไรนะครับแต่ว่ากำไรเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากับความเสี่ยงที่คุณต้องรับมานะครับเพราะว่าหุ้นนั้นเนี่ยมักจะมีรายใหญ่เนี่ยสะสมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอหุ้นนั้นวิ่งนะครับแหมรายใหญ่เนี่ยก็มักจะขายออกมานะครับโอเคนะครับไปดูวิธีที่สามดีกว่านะครับอ่าวิธีที่สามนั่นก็คือซื้อตาม ticker นะครับอ่า ticker คืออะไรนะครับ ticker ก็คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับณเวลานั้นนะครับจะเห็นได้ว่าในตลาดหุ้นนะครับบางทีเนี่ยเราจะเห็นหุ้นว่าเฮ้ยหุ้นตัวไหนเนี่ยที่เกิดการซื้อขายณเวลานั้นบ้างนะครับบางทีเนี่ยเราจะเห็นมาเป็นแถบเลยนะครับแบบว่าหุ้นตัวเดียวเนี่ยโอ้โหเกิดสัญญาณซื้อแบบปรูบปรูบเลยนะครับทำให้เราเนี่ยสะดุดได้นะครับพอเราสะดุดปุ๊บเราก็ไปดูหุ้นตัวนั้นนะแล้วเราก็เริ่มดูเห็นเฮ้ยหุ้นนี่มันกำลังวิ่งนี่หว่าหุ้นมันกำลังวิ่งนี่หว่าแล้วเราก็เริ่มคันไม้คันมืออยากจะเข้าไปนะเราก็เริ่มไปดูกราฟดูนู่นดูนี่นะครับเริ่มอ่านข่าวนะครับเฮ้ยแหมมันจะไปโอ้โหมันมีข่าวดีอย่างนี้นี่เองนะครับและเรานะครับก็อาจจะกระโจนเข้าไปนะครับซึ่งแน่นอนครับอ่าถ้าเกิดหุ้นมันกำลังวิ่งเนี่ยแสดงว่านะครับแหมจะต้องมีอะไรบางอย่างนะครับที่ซื้อแล้วก็มีอะไรบางอย่างที่ขายนะครับดังนั้นนะครับการที่จะได้หุ้นต้นเทรนเนี่ยคุณไม่ต้องคิดถึงเลยนะครับหนังซ้ำนะครับคุณมีโอกาสนะจะไปซื้อหุ้นในราคาที่สูงๆนะครับการซื้อหุ้นในลักษณะนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการไล่ราคาหุ้นนะครับมีโอกาสนะที่คุณเนี่ยจะได้ต้นทุนที่ค่อนข้างสูงนะครับและถ้าเกิดคนที่มีต้นทุนที่ต่ำนะครับเขาขายทำกำไรออกมาเนี่ยคุณมีโอกาสติดดอยหรือขาดทุนได้นะครับดังนั้นการเลือกหุ้นโดยวิธีนี้เนี่ยมันก็มีความเสี่ยงมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าทั้งสามวิธีการซื้อขายนั้นนะครับบางคนเนี่ยใช้ได้กำไรนะบางคนเนี่ยขาดทุนนะแต่มีโอกาสที่จะขาดทุนมากกว่านะแล้วโอกาสที่จะได้หุ้นต้นเทรนเนี่ยจะมีค่อนข้างต่ำนะครับซึ่งหากใครจะใช้สามวิธีนี้นะครับก็ควรมีการวางแผนวางกลยุทธ์นะครับแล้วก็วางจุด stop loss เนี่ยให้มันชัดเจนนะครับจริงๆแล้วโอกาสในการทำกำไรเนี่ยมันก็ยังพอมีอยู่นะครับแต่ว่าทั้งสามวิธีนี้เนี่ยมันจะมีความเสี่ยงเนี่ยค่อนข้างมากนะครับซึ่งวิธีที่ผมนะครับคิดว่าเป็นวิธีที่เหมาะสมนะเออในการเลือกซื้อหุ้นนะที่จะทำให้เราเนี่ยได้หุ้นต้นเทรนนะครับนั่นก็คือเราเนี่ยควรคำนวณนะครับมูลค่าที่เหมาะสมนะครับหรือว่าการใช้เครื่องมือทางเทคนิคนะครับเพราะว่าเครื่องมือทางการเงินต่างๆนี้นะครับ บางทีเนี่ยนะครับเขาสามารถจับสัญญาณการซื้อขายนะ เรียกได้ว่าช่วงที่มันมีการสะสมมาเนี่ยนะครับเครื่องมือทางการเงินบางเครื่องมือเนี่ยนะครับเขาสามารถจับได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยโอกาสที่เราเนี่ยจะสามารถได้หุ้นต้นเทรนแล้วได้กำไรคำโตเนี่ยมันก็จะมีสูงมากตามไปด้วยนะครับ ก็เป็นวิธีการซื้อขายหุ้นนะครับที่อยากเอามาแชร์กันนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับการลงทุนของคุณเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นวิธีการคิดเป็นวิธีการซื้อขายเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอามาแชร์กันแล้วกันนะครับ หากใครที่มีวิธีการเลือกหุ้นมีวิธีการซื้อขายที่มันเด็ดๆนะดวงๆนะก็สามารถมาแชร์มาแลกเปลี่ยนกันนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็อยากจะให้เรานะครับมีความรู้ในการลงทุนเพิ่มมากขึ้นนะครับ และอยากจะให้ทุกคนนั้นประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ